สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับ EP นี้นะคะ Chaya trip ก็ยังคงอยู่ที่งานเทศกาลหุ่นโคมไฟที่อุทยานสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ซึ่งงานนี้เนี่ยก็บอกได้เลยนะคะว่าเป็นงานที่จัดยิ่งใหญ่ที่สุดของในจังหวัดนครสวรรค์เลยล่ะค่ะ เดี๋ยว Chaya จะพาไปชมโซนเครื่องเล่นนะคะที่มีเครื่องเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะว่ารู้สึกว่า Chaya จะเดินมาตั้งนานแล้วค่ะรู้สึกเมื่อยแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวพาทุกคนไปชมต่อเลยเพราะว่ายังชมไฟยังไม่หมดเลยค่ะมันเยอะมากเลยทุกคน สวยก็สวยเหนื่อยก็เหนื่อยค่ะงานนี้
Magic Comedy Show ค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงวันที่ 27 นะครับ มีการแสดงโชว์เต้นบัลเล่ต์จากโรงเรียนครูสุนะครับ แล้วก็มีวงดนตรีสรานรม มีแจ็คเมจิกคอมเมดี้โชว์ด้วย
ค่ะ
นะมากัน 2 วัน 2 คืนเลยทีเดียวแล้วก็ปิดท้ายวงดนตรีกับวงยูนิคอร์นครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ และวันที่ 28 นะคะพบกับวงดนตรีวงศิลป์เสมอค่ะ พร้อมกับโชว์ร้องเพลงจากโรงเรียนดนตรีปลายฟ้า และโชว์การเต้นจากโรงเรียนสตูดิโอ 4K ค่ะ ปิดท้ายด้วยวงริมระเบียงค่ะ
ใช่ครับวันที่ 29 นะครับ พบกับวงดนตรีวง Yellow Line รวมถึงมีการโชว์ร้องเพลงนะครับบรรเลงเพลงไพเราะจากนักร้องกิตติมศักดิ์ในนครสวรรค์นะครับ กับวงพรสวรรค์นะแล้วก็ปิดท้ายด้วยวงดนตรีฟินซุปเปอร์แบนด์โอ้โห
ต่อด้วยวันที่ 30 ธันวานะคะ พบกับวงดนตรีมูนไลท์ต่อด้วยวงโบราณและวงเนียค่ะ
มาถึงวันที่ 31 ธันวาคม 31 ธันวาคม
ค่ะ
วันสิ้นปีนะฮะในวันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานเลยทีเดียวนะครับ ทุกท่านก็จะได้รับชมการแสดงพลุสุดอลังการครับ ร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันนะครับ กับการเคาน์ดาวน์นับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ปีใหม่นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมตลอดทั้งคืนเลย รวมถึงวงดนตรีนะไม่ว่าจะเป็นวง S Garden วงสมฤดี วง Underrated นะครับ แล้วก็มีศิลปินชื่อดังครับ คุณเต๋าเดอะวอยซ์ด้วยที่จะมาร่วมเขาดาวในวันที่ 31 ธันวาคมครับ
ค่ะแล้วพบกันปีใหม่นะคะวันที่ 1 มกราคม 2567 กลับมาฟังดนตรีกันยาวๆตลอดทั้งคืนนะคะกับวงคุสก้าและวงเนียค่ะพร้อมกับวันที่ 2 มกราคมนะคะจะเป็นพิธีปิดงานเทศกาลหุ่นโคมไฟนครสวรรค์ครั้งที่ 6 ค่ะก็มาร่วมนะคะ ส่งท้ายกันได้เลยนะคะกับเทศกาลหุ่นโคมไฟในปีนี้ค่ะ
ครับ นะฮะก็อยากบอกว่าห้ามพลาดทุกๆวันนะฮะมาเที่ยวกันทุกวันเลยนะฮะมาร่วมให้กำลังใจลูกหลานชาวนครสวรรค์
ค่ะ
มาเที่ยวในงานมาช่วยสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้านะฮะช่วยส่งเสริมให้เศรษฐกิจของบ้านเรานครสวรรค์เราเนี่ยคึกคัก
นี่ไงทุกคนค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะทุกคนตั้งแต่วันที่3ถึง14จะมีงานเจ้าพ่อเจ้าแม่ของโพ ด้วยค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก่อนกลับเนี่ยเดี๋ยวชยาพาทุกคนชมวิวตรงนี้ก่อนเนาะสวยดีค่ะตรงนี้
โอเค อ่ะ เจ้าที่ส่งสัญญาณมาแล้วครับนะ รายการตอนนี้นาทีทองครับนะครับ
เดินชมทั่วงานแล้วค่ะทุกคนกลับกันดีกว่าค่ะ
จัดรายการ 10ใบ 200 บาทครับเร็ว10ใบ200 บาทเร็ว10ใบ200 บาทมีโอกาสลุ้นเหรียญทองคำกลับบ้านกันครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเทศกาลหุ่นโคมไฟที่อุทยานสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ สำหรับงานนี้เนี่ยเขาก็จัดถึงวันที่ 2 มกราคม 2567 เลยนะคะ ถ้าใครสะดวกหรือว่ามีเวลาก็เข้ามาเที่ยวชมงานได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกยังไงก็ชมที่ช่อง Chaya trip ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวชยาจะพาทุกคนชมไฟถนนอีกแล้วนะคะเนี่ยดูสิ ถนนโล่งมากทุกคนรถไม่ติดเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศก็หนาวแล้วด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ จะได้ฉลองเทศกาลปีใหม่แบบไม่สะดุดไงล่ะคะ ชยาต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามรับชมชยามาตลอดเลยสำหรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ชยาก็ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยนะคะ และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเรียนและก็ความรักด้วยนะคะ อ๋อสำหรับใครที่ยังไม่ได้ของขวัญสำหรับเทศกาลปีใหม่นี้ ฝากมาลัยกรผ้าไทยด้วยนะคะ มีทั้งมาลัยกรผ้าขาวม้า มาลัยกรผ้าคลุมไหล่ มาลัยกรผ้าพันคอของ Chayabrand ค่ะ ชยาได้แปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ชยาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดีปีใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย